สิ่งที่ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจ ปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจออนไลน์ในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว แต่ทำไมมันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งขนาดนี้ และคุณสามารถนำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในข้อมูลนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด กลยุทธ์ Shoppertainment ที่ผสมผสานความบันเทิงกับการขายสินค้ากำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการซื้อขายของคนไทยอย่างมีนัยสำคัญ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้ การใช้พลังของดาราและอินฟลูเอนเซอร์ในการขยายฐานผู้ชมร่วมกับก หาระสร้างสภาวะ FOMO กลัวตกกระแสทำให้เกิดการขายสินค้าอย่างมหาศาล แต่ที่น่าสนใจคือการต่อยอดความสำเร็จจากออนไลน์ไปสู่ออฟไลน์ในรูปแบบ festival ซึ่งเปิดโอกาสใหม่ๆในการขยายช่องทางการขายและสร้างรายได้เพิ่มอย่างไรก็ตามที่น่าสงสัย คือการตั้งเป้าหมายยอดการขายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นความท้าทายหากใช้กลยุทธ์เดิมๆอยู่เสมอ ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจคือเจนนี่จะสามารถรักษาความสำเร็จและขยายโอกาสความเป็นไปได้จากปรากฏการณ์นี้ต่อไปอย่างไร คุณคิดว่าเธอจะทำได้หรือไม่ และคุณจะนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปใช้กับธุรกิจของคุณได้อย่างไร ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย